ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย วันนี้มาพูดกันถึงเรื่องการฝึกทิพยจักขุญาณต่อ วันนี้แล้วได้พูดตามแบบในวิสุทธิมรรคที่พระพุทธโฆษาจารย์ท่านตรัส หรือว่ารจนาไว้ ความจริงท่านก็พูดไว้เป็นสองใน ว่าตามแบบฉบับที่กล่าวมาแล้วเมื่อกี้นี้หมายถึงว่าอธิกรรมิกะบุคคล คือว่าบุคคลที่ไม่เคยได้ทิพยจักขุญาณมาในการก่อน ก็ต้องฝึกกันแบบนั้นถ้าไม่ฝึกกันแบบนั้นมันก็ไม่ได้ แต่ความจริงกว่าจะได้ก็แสนเข็ญ เพราะเป็นการเริ่มต้นจริงๆกว่าจะคลำภาพไฟพบมันก็นานก็จะทรงได้มันก็นานรู้สึกว่าต้องใช้กำลังใจเข้มแข็งมาก แต่ถ้าจะว่ากันไปจริงๆมันก็ไม่ใช่ของหนัก เราไปกินเหล้าเมายาเสียลำบากยิ่งกว่านั้น ไปฆ่าสัตว์ตัดชีวิตไปก่อเรื่องก่อราวไปเที่ยวกลางคืนเที่ยวผู้หญิงยิงเรือไปเที่ยวบาร์มันหนักกว่านั้นมาก ไปทำกาเมสุมิจฉาจารไปทำอทินนาทานลักขโมยของเขาไปโกหกมดเท็จอารมณ์มันหนักกว่านี้มาก นั่นเป็นอารมณ์ของความชั่วทำไมเราจึงทำได้ ตอนนี้เรามาทำในด้านอารมณ์ของความดีก็ไม่ต้องลงทุนอะไร จะอยู่ที่บ้านก็ได้อยู่ที่ทำงานก็ได้อยู่ที่ไร่นาสาโทก็ได้มันอยู่ที่ไหนก็ได้ เดินอยู่นั่งรถอยู่นั่งอยู่บนเกวียนนั่งอยู่บนหลังควายนั่งบนเครื่องบินนั่งอยู่ในเรือดำน้ำ นั่งในเรือรบก็ทำได้ทุกอย่าง ทุกขณะไม่เห็นว่าแปลกไม่มีความจำเป็น ไม่ต้องเลือกที่ไม่ต้องเลือกเวลาไม่ใช่ว่าเวลาที่จะสร้างสมาธิ ต้องไปนั่งขัดสมาธิเข้าสมาธิแต่มือซ้ายมือขวาซ้อนมือซ้ายตั้งกายให้ตรง ถ้ายังมีท่าอยู่แบบนี้แล้วก็นานกว่าจะได้กิน ดีไม่ดีชีวิตนี้ทั้งชีวิตไม่มีโอกาสจะได้กินเลย เพราะว่าท่ามากเกินไป เราเป็นนักปฏิบัติเพื่อความเอาจริง ไม่ต้องไปห่วงท่าเราห่วงอยู่ที่อารมณ์ใจเป็นเรื่องสำคัญ นี่สำหรับท่านพุทธโฆษาจารย์ท่านพูดไว้อีกในหนึ่ง ว่าถ้าบางคนที่เคยได้ทิพย์จักขุญาณมาในการก่อน พวกนี้เวลาปฏิบัติไม่ยาก คำว่าไม่ยากเพราะอะไรเพราะว่า ไม่จำเป็นที่จะต้องไปนั่งเพ่งนั่งเพ่งอะไรให้มากมายนัก เพียงไปเห็นแสงไฟจิตจับแสงไฟนิดหนึ่งพอใจในแสงไฟ เห็นสีขาวพอใจในสีขาวเห็นแสงสว่างจิตพอใจในแสงสว่าง อารมณ์เดิมมันก็เข้ารวมตัว นี่ที่ได้กล่าวว่าบารมีของเราความดีของเราที่สร้างสะสมไว้ที่พระพุทธเจ้าท่านบอกว่าท่านสร้างบารมีสะสมมาถึงเสียสงไขกำไรแสงกลับมันรวมตัวกันทีละน้อยละน้อยแล้วมันก็มาก ตอนนี้จะเห็นได้ว่าพระธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าตอนนี้เป็นจะปรากฏจริง คือนั่นหมายความว่าถ้าบุคคลใด เคยได้ทิพยคุยานมาในการก่อน ตัวอย่างนี้มีเยอะ มีเยอะ เห็นแสงสว่างเห็นสีขาวเห็นแสงไฟพอใจเกิดขึ้นเป็นอมตะได้ทิพยคุยาน เวลานี้ที่พูดนี่ก็มีเด็กผู้หญิงอยู่คนหนึ่ง เด็กผู้ชายสองคนที่บิดามารดาพามาหาอายุ7 ขวบทั้งนั้น เด็กผู้หญิงก็อายุ7 ปีเด็กผู้ชายก็อายุ7 ปี สำหรับเด็กผู้หญิงคนนี้คุณพ่อ เป็นนักเจริญพระกรรมฐาน เอาหนังสือหลวงพ่อปานเป็นครู เมื่อก่อนที่ท่านจะนอนท่านก็ภาวนาว่าพุทโธนั่งสมาธิตามสมควร นี่เวลาลูกสาวท่านก่อนจะหลับท่านก็บอกให้ลูกสาวของท่านให้ภาวนาว่าพุทโธสัก3 คำ เธอจะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ช่างเถอะให้เธอว่าพุทโธก็แล้วกัน แต่ลูกสาวก็ดีเป็นเด็กดี เมื่อคุณพ่อบูชาพระเธอก็บูชาบ้าง คุณพ่อกราบพระเธอก็กราบบ้างคุณพ่อบอกให้ว่าพุทโธเธอก็ว่าพุทโธ ก่อนจะหลับว่าได้ยินให้คุณพ่อได้ยินเสียง3 ครั้งแล้วเธอก็หลับ จะหลับหรือไม่หลับเธอจะคิดอะไรก็เป็นเรื่องของเด็ก สำหรับท่านพ่อก็นั่งเจริญพระกรรมฐานตามปกติ มาวันหนึ่งเวลาที่ท่านพ่อให้แกนอนแกก็นอน ให้แกว่าคำว่าพุทโธ3 ครั้งแกก็ว่า คุณพ่อเข้าใจว่าคุณลูกสาวเล็ก หลับแล้วก็เริ่มนั่งสมาธิ แกก็ลุกขึ้นมาถามคุณพ่อว่าทำอะไร ท่านคุณพ่อบอกว่าพ่อเจริญกรรมฐานพ่อทำสมาธิพ่อนั่งภาวนาว่าพุทโธ คุณลูกสาวก็อยากจะทำบ้าง ก็เริ่มทำคุณพ่อก็สอนให้ว่านั่งแบบนี้นะลูกนะพับเพียบก็ได้ขัดสมาธิก็ได้ เวลาหายใจเข้าลูกนึกว่าพุทเวลาหายใจออกลูกนึกว่าโธ เพียงเท่านี้ลูกจะว่าได้ไปนานหรือไม่นานก็ตามใจอยากจะเลิกมาอะไรก็เลิก ความจริงท่านพ่อรู้สึกว่าเป็นคนดีมาก สำหรับคุณลูกสาวนั่งอยู่สัก5 นาทีก็นอน แต่ว่าเธอนอนนะเธอไม่ได้นอนหลับนอนคอยคุณพ่อเลิก พอคุณพ่อเลิกแล้วเธอก็ลุกมาคุยกับคุณพ่อ ว่าเมื่อกี้นี้นั่งภาวนาว่าพุทโธพุทโธเห็นพระท่านมาองค์หนึ่ง ท่านพาไปเที่ยวที่ไหนต่อที่ไหนก็ว่าไปตามเรื่อง คุณพ่อก็สงสัย คุณลูกก็ยังอ่านหนังสือไม่ออก เด็กอายุ5 ปีก็พอจะอ่านได้บ้างแต่ก็ไม่มีเวลามาอ่านหนังสือหลวงพ่อปาน เธอพูดถูกต้องทุกอย่างถึงจุฬามณีเจดีย์สถาน เวทยันตวิมานอะไรต่ออะไรก็ตามบางทีก็พูดในหนังสือนั้นไม่มีเธอก็พูด ที่ในหนังสือนั้นไม่มีเธอพูดคุณพ่อก็ไม่รู้สึกแปลกใจมาแปลกใจที่หนังสือเธอไม่เคยอ่านแต่เธอพูดถูก แล้วต่อมาคุณพ่อก็พามาพบอาตมาที่วัด อาตมาก็ได้แนะนำท่านพ่อบอกว่าอย่ายุ่งนักไม่ช้าจะถูกปิด เพราะว่าเธอถ้าขืนถามสิ่งที่ไร้ประโยชน์ไม่ตรงตามแนวธรรมอารมณ์ของเด็กจะเฝือ ฉะนั้นก็ขอให้ยับยั้งการไต่ถามเสียเรื่องการเชื่อหรือไม่เชื่อไว้ในใจ จะรู้สึกว่าท่านพ่อหรือท่านแม่จะเป็นท่านแม่จะไม่ค่อยเชื่อนัก จะหาว่าอารมณ์เป็นอุปาทาน ก็เลยต้องทัดทานไว้ถ้าสิ่งใดถ้าไม่เป็นสิ่งไร้ประโยชน์ก็ต้องปล่อยเธอไป แล้วปรากฏว่าเด็กคนนี้อายุเพียง7 ปีกลับเป็นผู้ใหญ่ของหมู่บ้าน ในหมู่บ้านนั้นทั้งหมดถ้าทะเลาะเบาะแว้งกันเธอก็เลิกแล้วเธอก็ไปพูดให้เหตุให้ผลเหมือนผู้ใหญ่แนะนำเด็ก แต่ความจริงเธอเป็นเด็กแนะนำผู้ใหญ่ ก็ทำเอาผู้ใหญ่ในหมู่บ้านรับฟังเธอเชื่อเธอ นี่จะเห็นว่าคุณธรรมที่เคยได้มาแล้วในการก่อน เมื่อมาปะทะเข้าเป็นแค่นิดเดียวผลก็ปรากฏทันที นี่การสั่งสมบารมีของพระพุทธเจ้าเป็นของจริง สำหรับเด็กผู้ชายคู่แฝดสองคนนั้นก็เช่นเดียวกัน ผู้ใหญ่มักจะลองเธอที่เล่นซ่อนหาเธอก็บอกว่าเล่นแบบนี้ไม่สนุก เขาถามว่าทำไมไม่สนุกบอกว่าเล่นให้ผมแลเห็นแบบนี้จะสนุกที่ไหน เล่นให้ผมไม่เห็นบ้างดีกว่าหมดท่าผู้ใหญ่ซ่อนเท่าไรเด็กก็เห็น <coughs> มีอะไรอยู่ในกระเป๋าบ้างเด็กก็เห็น นี่เป็นการหนึ่งนี่เป็นของเก่าติดตามมา แล้วก็มีโยมผู้หญิงอีกคนหนึ่งอยู่ในเขตของจังหวัดสุพรรณบุรี เขตนี้จะต่อกับจังหวัดสิงห์และจังหวัดชัยนาทเป็นจุดสามเส้า โยมผู้หญิงคนนี้ไม่ได้ดูไฟไม่ได้เพ่งกสิณไม่ได้เพ่งอะไรทั้งหมด ท่านอาจารย์ให้พิจารณานามรูป ไปเรียนกับท่านอาจารย์ให้พิจารณารูปนามและนามรูปก็ตามแต่ความจริงไม่ได้ผิดอะไรท่านก็สอนถูก จะไปหาว่าถ้าทำอะไรเข้าใช้ ภาวะคือว่าใช้สิ่งที่กล่าวมามันไม่เหมือนกัน แล้วก็ของคนนั้นผิดของคนนี้ผิดอันนี้เห็นจะต้องเป็นคนพูดผิด จะผิดได้ยังไงเพราะทุกสิ่งทุกอย่างมันอยู่กับอารมณ์ใจเป็นสำคัญ ไม่ใช่เรื่องของวาจาที่กล่าวออกมาเป็นสำคัญ อาจารย์ก็สอนเรื่องรูปนามรูปนามนามรูปท่านสอนก็ว่ายังไงบ้างก็ไม่ทราบอาตมาไม่ได้ใส่ไม่ได้ไล่เลียง แต่ว่าคุณโยมเฒ่าผู้นี้เวลาหลับตาลงไปเห็นภาพพระพุทธรูปแจ่มใสซะทุกวัน ไปปรึกษาท่านอาจารย์ท่านอาจารย์ก็บอกว่า นั่นเห็นจะเป็นภาพเฝือแล้วจะเป็นนิมิตเกิดขึ้นเป็นกรณีพิเศษ ไม่ตรงกับความมุ่งหมายในวิปัสสนาญาณว่ารูปนาม แต่ได้ว่าคุณโยมเฒ่าผู้นี้เวลาภาวนาว่ารูปนามทีไรคิดถึงรูปนามทีไรรูปพระก็ปรากฏขึ้นทุกวัน แทนที่อย่างอื่นจนกระทั่งเป็นภาพติดใจอยู่ตลอดเวลา พระพุทธรูปยิ่งแจ่มใสขึ้นทุกวันยิ่งมีความผ่องใสสวยสดงดงามไปที่ชื่นใจตาชื่นใจ ใครจะทัดทานยังไงว่าภาพนี้จงอย่าติดเพราะเป็นนิมิตหลอนแกก็ไม่เชื่อถึงเชื่อภาพก็ไม่ไป ในที่สุด3 เดือนผ่านไปเวลาการออกพรรษาก็กลับบ้าน ก็มาเจอพระอาจารย์เด็กๆบวชเพียงพรรษาเศษ ไปปรึกษาหารือท่านแต่ความจริงพระอาจารย์องค์นั้นก็ท่านถือว่าเอาตำรับตำรามาช่วยกันสอนบรรดาญาติโยมพุทธบริษัท ไม่ได้ตั้งตนเป็นอาจารย์ แต่ได้ว่าใครเข้ามาถามก็บอกว่าตำราว่าอย่างนี้ พระองค์นั้นว่าอย่างนั้นพระองค์นี้ว่าอย่างนี้อันนี้ของท่านไม่ผิด แบบนี้ในหนังสือเขากล่าวว่าพระพุทธเจ้าท่านตรัสว่าอย่างนี้ ไม่ใช่ของผิด นี่พอมาหาพระองค์นั้นมาถามว่าเอ๊ะฉันท่าน อาจารย์ให้พิจารณารูปนามเนี่ยมันไม่ไปสักที ไปไปมามาก็นั่งไปนั่งเจอ ไปนั่งพบ เอาพระพุทธรูปเข้าทุกทีจะทำยังไง ท่านพระอาจารย์องค์นั้นก็บอกว่าเอาอย่างนี้ก็แล้วกันโยม เป็นการทดลองกันอาตมาก็ยังไม่ได้อะไร ก็เป็นผู้ฝึกใหม่เหมือนกันที่มาแนะนำกับญาติโยมพุทธบริษัทที่มารักษาอุโบสถ ก็แนะนำกันตามตำรา แต่ว่าตามตำราเราได้ยินมาจากทางสถานีวิทยุกระจายเสียงที่พระท่านพูด ท่านบอกว่าภาพที่ปรากฏเป็นรูปพระพุทธเจ้าอย่างนี้จัดเป็นพุทธานุสติกรรมฐาน ให้ใช้คำภาวนาว่าพุทโธตรงไปเลยทีเดียว คุณโยมผู้เฒ่าก็ใช้คำภาวนาว่าพุทโธ จับภาพพระคราวนี้ภาพพระเริ่มแจ่มใสมาก ต่อมาใครพูดปรารภกันถึงเรื่องอะไรในแดนไกลแสนไกล ภาพอันนั้นปรากฏกับคุณยายหรือคุณโยมผู้เฒ่าเสมอ ถ้าก็ปรารภเรื่องบุคคลที่มีชีวิตอยู่แต่ ก็นั่งฟังอยู่ด้วย ก็ถามว่าคนนั้นเขารูปร่างอย่างนั้นใช่ไหมคนนี้รูปร่างอย่างนี้ใช่ไหม แล้วก็ตรง ถ้าก็ปรารภกันถึงคนตาย คุณโยมก็ถามว่าก่อนจะตายเนี่ยคนนี้เขามีอาการอย่างนี้ใช่ไหม ขณะที่ยังดีๆอยู่มีปฏิปทาแบบนั้นใช่ไหม แล้วก็ตรงตามความเป็นจริง นี่บรรดาญาติโยมพุทธบริษัทชายหญิง หรือท่านนักปฏิบัติทั้งหลาย ขึ้นชื่อว่าปัจจัยเดิมที่มีมาอยู่ก่อน ที่พระพุทธโฆษาจารย์กล่าวว่าถ้าเคยได้ทิพยุคยานมาในชาติก่อน ชาตินี้ไม่ต้องทำอะไรมาก เพียงแค่รวบรวมกำลังใจเป็นสมาธินิดหนึ่ง ของเก่าเดิมก็จะเข้ามาถึงตัว ก็เช่นกับเด็กทั้งสามคนกับคุณยายผู้เฒ่านี่หนึ่ง นี่เรียกว่าของเก่า อันนี้เราก็มานั่งคุยกันต่อไป ว่าการเจริญเพื่อทิพยคุยานจำเป็นไหมว่าต้องใช้กสิณทั้งสามประการ ความจริงแบบปฏิบัติในการเจริญทิพยคุยานนี่มีมาก ไม่ถือว่าจำเป็นเสมอไป ถ้าอาตมาจะบอกว่าจะใช้อารมณ์สมาธิตอนไหนก็ได้มันก็จะผิด เพราะมันอาจจะได้แต่เฉพาะคนที่เคยได้มาในชาติก่อน เป็นอันว่าในตอนนี้ก็เชื่อในวิสุทธิมรรคไว้ก่อน ว่าถ้าต้องการเจริญทิพยคุยานก็เพ่งไฟเพ่งสีขาวเพ่งแสงสว่าง นี้ตามแบบฉบับอีกในหนึ่ง ท่านไม่ใช้อารมณ์เพ่ง ท่านใช้อารมณ์กระทบจิตเฉยๆตามแบบฉบับตามตำราท่านเรียกว่าเมฆจิต มีในหนึ่งเขาเรียกว่าเมฆดั้นเมฆดั้นเนี่ยอาตมาไปอ่านแล้ว ท่านให้ชื่อว่าเมฆดั้นก็ได้แก่อโลกสิณนั่นเอง แต่ใช้ชื่อไปเรียกเมฆดั้นเขาเลยทะเลาะกันนะที่คนนี้ ไปดูแล้วท่านบอกว่ามีอะไรต่ออะไรบูชาอย่างละเจ็ดหมด แล้วก็ให้เพ่งภาพอันใดแสงสว่างข้างหน้าภาวนาว่าอาโลกสินัง แล้วแอบไปให้ชื่อว่าเมฆดั้นอันนี้บรรดาญาติโยมพุทธบริษัทและบรรดาพญาโยคาวาจรทุกท่าน ถ้าเวลาท่านอ่านตำราแล้วก็ต้องระมัดระวังหน่อย <coughs> ชื่อเก่าเขาดีๆเรียกว่าอโลกสิณกสิณแสงสว่าง ตำราฉบับนั้นท่านบอกว่าเมฆดั้นก็กลายเป็นคนยกเมฆกลายเป็นตำราแบบอื่นไป นี่เรื่องการตั้งชื่อตั้งเสียงน่ามีความสำคัญมาก มันก็ยากอยู่เหมือนกัน เมฆดั้นก็คืออโลกสิณ นี่อันที่จะกล่าวเมื่อกี้นี้เป็นเมฆจิต ท่านภาวนาว่าพุทธังเมฆนิมิจิตตังมะอาอุ ธัมมังเมฆนิมิจิตตังอุอมะ สังฆังเมฆนิมิจิตตังอะมะอุ อันนี้ท่านเรียกว่าเมฆจิต แล้วฟังคำภาวนาดูก็แล้วกันเมฆหรือไม่ใช่เมฆ ความจริงคำภาวนาว่าหาคำภาวนานั้นหาเมฆไม่ได้เลย พระพุทธเจ้าท่านมีอารมณ์แจ่มใสแล้วไม่มีอะไรเป็นเมฆเข้ามาบัง หาเมฆที่ไหนมาบังพระองค์ก็ไม่ได้ เพราะธรรมที่องค์สมเด็จพระจอมไตรรวบรวมเข้ามาก็เป็นธรรมวิเศษมีสภาพแจ่มใส ไม่มีเมฆที่ไหนจะมาบัง สังฆังคือพระอริยสงฆ์ที่บรรลุธรรมวิเศษเป็นอรหันต์ไปแล้ว ก็มีอารมณ์จิตใจผ่องใสเหมือนกับแก้วประกายพรึกไม่มีเมฆมาบัง แต่ว่าทำไมตำราไปเรียกว่าเมฆจิต ดู ต้องว่ากันตามจริงแล้วบทนี้เป็นพุทธานุสติธรรมานุสติสังฆานุสติกรรมฐานรวม พระพุทธเจ้ารวมพระธรรมรวมพระสงฆ์ มะอาอุอุอมะอามะอุ หมายความว่ายังไงอาตมาไม่ทราบ ไม่ขอตีความหมายเป็นทัศนะการแถมของอาจารย์แต่ก็ดีเหมือนกัน อันนี้ท่านไม่ใช้อะไรท่านใช้คำภาวนาอย่างเดียว ให้จิตทรงตัวว่าพุทธังเมฆนิมิตจิตตังมะอุธัมมังเมฆนิมิตจิตตังอุอมะสังฆังเมฆนิมิตจิตตังอะมะอุ ให้ภาวนาให้เป็นปกติในตอนต้นท่านไม่จับภาพนิมิตใดๆทั้งหมดให้ว่าไปตามสบาย ว่าไปตามนี้คาถาบทนี้ ให้ทรงจิตอยู่ในคุณพระรัตนตรัยทั้งสามประการจิตทรงตัวอยู่ไม่ต้องหานิมิตไม่ต้องหาเครื่องหมาย มีคนเอาไปใช้กันมากมายปรากฏว่าเป็นของดีมาก กระทบอารมณ์ได้โดยฉับพลันรู้ทันทีทันใด ดีไม่ดีรู้กระทั่งหวย เลขลอตเตอรี่เนี่ยรู้ได้เป็นอย่างดีแต่ว่าไม่มีใครเขาบอก คนที่ได้มาจากกำลังฌานสมาบัติได้จากความดีนี่เขาไม่มีจิตใจจะไปปล้นใคร แต่ความจริงการรู้อย่างนี้ถ้ารู้จริงๆแต่คนดีแล้วเขาก็ขอผ่านเลยไม่ขอรู้ต่อไปเพราะไม่เกิดประโยชน์ บางทีถึงกับทาย ไฟฟ้าที่อยู่ที่ไหนของใต้ร่มผ้าทายถูกต้องหมด ทายถูกต้องกระทั่งลมหายใจเข้าออกหรือโรคภายในกายทายถูกหมด โรคว่าโรคอย่างนี้มีลักษณะเป็นอย่างไร นี่เป็นอันว่าทิพยคุยานนี่ วิธีที่จะฝึกเข้าถึงได้หลายทางหลายสาย ไม่ใช่แต่เฉพาะสองสามสายตามที่กล่าวมา นี่เป็นการแนะนำกัน ประเดี๋ยวจะหาว่าถ้าไม่มีไฟไม่มีสีขาวไม่มีแสงสว่างจะทำยังไง ก็เป็นอันว่ารักษากำลังใจให้เป็นสมาธิจะเอาแบบไหนก็ได้ นี่ก็อาตมาต้องขอตอบว่าเอาแบบไหนก็ได้แต่ให้มันจริงจังสักแบบหนึ่ง ถ้าจิตของเราเป็นสมาธิเข้าถึงจุดจริงๆถึงไม่ต้องการทิพยุคยานมันแค่เกิดทิพยุคยานก็เกิด ยังไงยังไงก็ต้องเกิดแน่เหมือนกับคนเราเดินทางไปหาทะเล เดินทางไปสายนั้นมันต้องลงทะเล แต่จิตเนื้อแท้ของท่านผู้เดินทางไม่ได้มีความประสงค์ว่าจะไปพบทะเล และก็ไม่เคยรู้จักเลยว่าทะเลมันเป็นยังไง มันเดินมาเดินไปเดินไม่เลี้ยวเดินไม่หยุด ไม่ยับยั้งในการเดินในเมื่อเหนื่อยเมื่อยล้ามากก็หยุดชั่วคราว มันหายเหนื่อยแล้วก็วิ่งต่อไปเดินต่อไป เป็นอันว่าท่านผู้นั้นก็เลยถึงทะเลโดยไม่ตั้งใจ ข้อนี้อุปมาชั้นใดถ้าจะให้อาตมาวินิจฉัย ก็ต้องขอวินิจฉัยว่าการเจริญทิพยจักขุญาณ ขึ้นอยู่แก่กำลังสมาธิของจิต เพราะว่าคนที่ได้ทิพยจักขุญาณ ที่ไม่เคยผ่านกสิณสามมาเลยนี่มากมายเหลือเกิน ภาวนาว่าพุทโธธัมโมสังโฆก็มีทิพยจักขุญาณ แล้วก็มีหลายท่านเอาคาถาพระปัจเจกพุทธเจ้าคือขึ้นต้นว่าวิระทโยวิระโคนายังเป็นต้น เอาไปภาวนาเพื่อความอยู่เป็นสุข เพราะว่าท่านกล่าวว่าคาถาบทนี้มีลาภมาก ใครที่ภาวนาไว้แล้วจะมีความเป็นอยู่เป็นสุขมีลาภสักการะมากถ้าทำจิตเป็นสมาธิ สมาธิสูงเท่าไรมาลาภมากเท่านั้น คำว่าลาภหรือว่าคำว่ารวยเป็นเครื่องจูงใจ เป็นเหตุให้ท่านทั้งหลายผู้นั้นก็มีความขยันหมั่นเพียร และผลก็เป็นไปตามนั้นเป็นไปตามความเป็นจริงถ้าสมาธิสูงขึ้น การทำมาหาได้การลาภสักการะมันก็มากขึ้นจริงๆหนักๆเข้าก็มีหลายท่านด้วยกัน จิตของท่านวันนั้นก็เข้าถึงทิพยจักขุญาณ สามารถรู้เหตุการณ์ต่างๆได้ตามที่ตนปรารถนา นี่แหละบรรดาท่านพุทธบริษัท เป็นนั้นว่าการฝึกทิพยจักขุญาณนี้จะว่ากันตามแบบจริงๆก็ได้ หรือถ้าว่าไม่ได้ตั้งใจให้เป็นทิพยจักขุญาณถ้าจิตมันเข้าถึงจริงๆมันก็ต้องเป็นทิพยจักขุญาณเหมือนกัน ก็เหมือนกับคนที่เดินทางไปทางสายของทะเลแต่ว่าไม่ได้ตั้งใจจะไปทะเล แต่เมื่อเดินถึงที่สุดมันก็ไอ้ทางสายนั้นมันตรงทะเลเนี่ยเมื่อเดินไม่หยุดมันก็ชนทะเลเข้าข้อนี้มีประมาณชั้นใด แม้ว่าบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายที่ปฏิบัติไปไม่ได้ตั้งใจปรารถนาจะได้ทิพยจักขุญาณ แต่ได้ว่าในที่สุดมันก็ต้องได้ เพราะอะไรเพราะกำลังใจเข้าถึงพระบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย สำหรับวันนี้มองดูเวลาก็เห็นว่าหมดเสียแล้ว ก็จะขอยุติไว้แต่เพียงเท่านี้ขอความสุขสวัสดี ธรรมใดที่องค์สมเด็จพระชินสีห์บรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงบรรลุแล้ว ขอบรรดาท่านพุทธบริษัทผู้รับฟังทุกท่านจงได้รับผลนั้นตามที่องค์สมเด็จพระผู้มีพระพุทธเจ้าทรงบรรลุแล้วนั้นโดยฉับพลันเถิดสวัสดี